จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจจังหวัดระนองกระจัดกิจกรรมพัฒนาเนื่องในวันโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณสถานีวิจัยเพื่อการพัฒนาชายฝั่งอันดามันตำบลกำพวนอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนายสุพจน์ภูติเกียรติขจรผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางพรเพ็ญภูติเกียรติขจรนายกเล่ากาชาดจังหวัดระนองปลัดจังหวัดระนองนายอำเภอข้าราชการทุกหมู่เหล่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรภาคเอกชนจิตอาสาพระราชทานและประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
ครับผมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองการเริ่มจากการถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็เปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพครับจากนั้นได้กล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรวมแสดงพลังกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจอันเป็นการแสดงเจตจำนงในการรวมกันพัฒนาและก็เสียสละเพื่อสร้างคมส่วนรวมในการทำความดีด้วยหัวใจนะครับจากนั้นจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจก็ได้รวมกันปลูกต้นไม้จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ต้นเพื่อรวมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติต่อไปนะครับผม
อืมก็หลายๆทีนะเขาเริ่มมีกิจกรรมจิตอาสาแล้วก็กิจกรรมพัฒนาอะไรต่างๆด้วย
อืม ครับ ครับ